สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับใน DCS World กับ ซี เอช สี่สิบเจ็ด เอฟ Chinook นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการ Taxi Take Off นะครับ Hover แล้วก็ Landing นะครับ ว่ามันมีเทคนิคยังไงบ้างนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า Chinook แบบมันเป็นสองเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ แล้วก็ใบพัดเป็นขนาดใหญ่ อ่า แล้วก็ตำแหน่งของใบพัดเนี่ย มันเป็นไงดี มัน มันไขว้กันนะเนาะ อ่ะ นั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ center ของการ rotate อะไรต่างๆเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับฮอปกตินะครับ การกั้นเท้านะครับ ถีบ rudder เนี่ย จะน้อยกว่าฮอปกติ อย่างพวก Apache หรือว่า Black Hawk อะไรพวกนั้นนะครับ ที่มี rudder เป็นแนวตั้งเนาะ อันนี้มันใช้การบิดใบพัดเอา มันจะน้อยกว่านะครับ สองคือ อ่าใบพัดชินุกเนี่ยมันขนาดใหญ่นะครับ แรงมันจะเยอะมาก ดังนั้นการควบคุม collective แล้วก็ stick อะไรต่างๆเนี่ย มันจะ อ่าไวนะครับ ไวที่นี้คือจะให้กำลังค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นถ้าบางคนจะ panic คือจะโยกเยอะ พอเยอะปุ๊บก็เป๋เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงอย่าลืมนะว่าฮอมีระบบ เอ เอฟ ซี เอส นะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับในการช่วย control ทั้ง torque แล้วก็ควบคุมมุม pitch อะไรต่างๆอีกนะครับในระดับหนึ่งดังนั้น การควบคุม stick แล้วก็ rudder รวมถึง collective เนี่ยมันจะเป็นมันไม่จำเป็นจะต้องขยับเยอะนะครับ มันจะขยับมันเอง โอเคมาที่ห้องนักบินนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะให้รู้ไว้ก่อนคือไอ้ตัวขาวๆนี้นะครับ ที่เป็นหลอดนี้เหมือนประหลอด อันเนี้ยเป็นตัวเหมือนเป็นตัวบอกอ่าค่า natural หรือว่าค่ามุมใบพัดก็ได้นะแบบเข้าใจง่ายนะครับ ซึ่งคุณจะว่าถ้าไอ้ขีดประหลอดเนี่ยมาอยู่ตรงตัว N ก็คือ nature นะครับ ก็คือปกติแบบนี้นะครับ อ่ะ เปิด control instructor ขึ้นมา แต่ถ้าผมดันไปอยู่ตรงขีดเนี่ยนะครับ ก็คือเลขหนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ นะครับ ทุกๆครั้งที่ดันนะคุณจะเห็นว่าฮอมันโยกนะครับ อ่ะ โอเค ตรงเนี้ยคุณจะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณบินนะครับ บินเดินทางแล้วนะครับ อยู่ที่สองเนี่ยมันก็อาจจะปกตินะ เพราะคือ nature ฮออยู่นิ่งๆนะครับ อ่ะ อ่า ไปค่าไว้ดูนะครับ แล้วมันจะใช้ช่วยได้นะครับ เวลาที่เราจะกลับมาบิน hovering นะครับ หรือบินท่าทางอะไรบางอย่างนะครับ เริ่มจากหนึ่งนะครับ การแท็กซี่นะครับ มองทางซ้ายนะครับ ตรง steering นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีอยู่สามโหมดนะครับ ก็คือมี อ่า street unlock แล้วก็ lock นะครับ ซึ่ง ล็อกเนี่ยก็คือการล็อกฐานล้อหลังนะครับ ไม่ให้มันขยับ unlock ฐานล้อหลังจะฟรีนะครับ เราก็สามารถเลี้ยวได้ ส่วน street wheel นะครับ จะใช้ตัวกลมๆหมุนๆนี้ ซึ่งมันยังไม่ทำงานนะครับ ณ วันที่ผมถ่าย มันจะไม่มีฟังก์ชันนะครับ งั้นหมุนไปก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเค ผมจะเริ่มจากล็อกก่อน อ่ะ เดินทางไปข้างหน้าขยับยังไงนะครับ ปลด parking brake อ่ะโอเค ดัน stick ไปข้างหน้านะครับ ไปไหมไม่ไปนะครับนะอ่าแต่คุณจะเห็นว่าดันไปข้างหน้าเนี่ย มันยกท้ายแทนถ้าดันไปข้างหน้าเยอะ มันก็เหมือนจะไปข้างหน้าแต่มันก็ไม่ไปนะครับมันจะหัวทิ่มแทน แล้วจะไปข้างหน้ายังไงนะครับคุณดัน collective นะครับขึ้นมาแค่นิดเดียวนี่คือนิดนิดเดียวคือนิดเดียวจริงนะครับ ให้เหมือนฮอมันลอยจากพื้นนะครับอ่าคุณจะว่าพอผมดันปุ๊บ มันจะเริ่มไปข้างหน้า แบบนี้ stick ไม่ขยับเลยนะครับ อ่ะดันลงฮอก็จะค่อยๆถลายช้าๆจะถึงเบรกนะครับกดเบรกเอง อ่ะเอาใหม่ดึง collective ขึ้น ดึงไม่ต้องเยอะมากถ้าดึงเยอะมากฮอมันจะลอยขึ้นไปแทนนะครับ แล้วฮอไปข้างหน้าเองนะครับ อ่ะภาพรวมก็คือเหมือนกัน ลดน้ำหนักฮอให้มันน้อยลงนะครับ แต่ว่าฐานล้อมันก็จะเริ่มฟรีนะครับมันจะเริ่มลอย โอเคพอตรงนี้จะเลี้ยว ปุ๊บอ่ะ unlock นะครับ ก็เหมือนฮอปกติเลยคือใช้ rudder นะครับก็จะหมุนได้ อ่ะที rudder ทางขวาฮอก็จะเลี้ยว นะฐานล้อหลังก็จะฟรีนะครับ โอเคจะหยุดก็อ่ะกดเบรก จริงๆถ้ามีเบรกอ่าเท้าซ้ายเท้าขวานะครับที่จอยเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าไม่มีก็ถีบ rudder เฉยๆเอา อ่ะเลี้ยวขวาทีนึง โอเคอ่ะแล้วถ้าจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ให้ฮอไปข้างหน้าก่อน อ่าเติม stick ไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าเติมมากๆฐานล้อหลังมันจะลอยแทนนะครับ โอเคเรียบร้อยถึง helipad ที่ถัดมาการ hover นะครับ อ่า stick เราคืนค่าเป็น center นะครับ reset trim เราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับเราแค่แก้ตามอาการนี้ได้ง่ายแต่คุณดูตัว control erector ด้านล่างเนี่ยคุณเห็นว่ามัน อ่าเราอาจจะไม่ได้ค่อยขยับ stick เยอะนะครับอ่าเพิ่ม collective ปุ๊บนะฮอจะไหลไปข้างหน้าสักนิดหน่อย แต่ว่าคุณจะเห็นว่ามันมันไม่ควงนะครับ เพราะว่าระบบ ใบพัดหลังนะครับอ่ะเราที่เหลือก็แก้อากาศตามอาการก็ได้ อันนี้เติมกำลังขึ้นมาเยอะมากเกินไป ลดระดับก่อน ก็ตัวเราเติม collective เนี่ยฮอมันจะไหลไปข้างหน้านะครับ เราก็ดึง stick เข้าหาตัวเรานิดหน่อยนะครับ ส่วน rudder เนี่ย มันจะขยับไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็ตามลมนะ ถ้ามันมีลมมาแล้วก็ขยับเยอะหน่อย แต่อย่างที่คุณเห็นนะว่าฮอมันจะค่อนข้างนิ่งนะครับ แล้วก็ ตัวประหลอดเนี่ยคุณเห็นว่ามันอยู่ที่ตัว N ตลอดนะครับ ก็คือ nature นะครับ ถ้าอยู่ประมาณนี้ฮอมันก็จะนิ่งนะครับ แต่ทั้งนี้อย่างที่บอกนะครับว่าถ้ามันมีลมพัดมาเนี่ย ไอ้ค่าตัวนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปมานะครับหลักๆคือมันเป็นเรื่อง feeling เนาะ โอเค เราจะไปข้างหน้า เติม collective ไปอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ ดันไปข้างหน้า โอเค เข้าสู่ flight mode แล้ว นี้ เวลาบินชินุกเนี่ย ตัว เอ เอฟ ซี เอส เนี่ย มันจะทำงานเหมือนสองโหมดนะครับ ก็คือ flight mode ก็คือเมื่อเราบินด้วยความเร็วมา สี่สิบห้า น็อตอะไรเงี้ยขึ้นไปนะครับ มันจะทำงานอีกแบบหนึ่งนะครับ ไปทำงานเหมือนการบินเครื่องบินปกติ ส่วนถ้า hover เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือน auto auto balance ให้นะครับ อ่า โอเค อ่า นี่ควบคุมบินปกติแล้ว ถัดมาเรื่อง trim ของชินุกนะครับ ไม่ได้เป็นปุ่มกดแบบกึกเดียวจบเหมือนลำอื่นนะครับ มันจะเป็นการดัน อ่า ดัน trim นะครับ คล้ายๆเครื่องบินปกติเลย อย่างเช่น ตอนนี้ผมดันไปข้างหน้าค้าง จะให้ค้างที่หนึ่งกับสองนะครับ ถ้าดัน stick ค้างไว้นานๆก็เมื่อย ก็ F C forward ครับ trim forward ไปข้างหน้า ดันค้างไว้ ได้แค่เราต้องการแล้วปล่อยนะครับ โอเค มา roll ซ้าย ดัน trim ทางขวา โอเค ถ้า trim นิ่งแล้วนะครับ มันก็ สบายเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เนี่ย ฮอบินนิ่งแล้ว โอเค คุณเห็นว่า collective ผมอาจจะ เติมไปครึ่งหนึ่งเนาะ ตัว control indicator มันไม่โชว์ แต่ว่าฮอบินค่อนข้างนิ่งแล้ว ที่เหลือเราก็จับจับ stick นะครับ แก้ตามอาการ จะแก้อะไรเราก็ดึง trim เอา ถ้าแค่นิดหน่อยดึง trim เอาเขาจะเร็วกว่านะครับ จะสบายกว่า โอเค เอา roll ขวา โอเค ผมจะผ่อนความเร็วลง ยกหน้าขึ้น เขียนรถเขาถีบลงยกหน้าขึ้น ถีบลงมา แต่ถ้าเราจะกลับเข้าสู่ hover state อยู่แล้วเนี่ย ให้ reset trim ไปเลยดีกว่านะครับ พอมันจะกระชากหน่อยนึง แต่เราดัน stick สู้ไว้เนี่ย มันจะเร็วกว่านะครับ ถ้าเราดัน trim สู้ไปมาเนี่ย บางทีมันไม่ทัน ขยับไม่ทันนะครับ โอเค เราจะ land นะ ลด collective ลง ยกหน้าขึ้น ผ่อนความเร็วลง ระวังอาการ vortex ring นะครับ มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ ช่วงเราเปลี่ยน state นะครับ โอเค เติมกำลังเข้าไป เติมทีละนิดนะครับ ถ้าเติมไวมันก็จะลอยไปแทนนะครับ ยกหน้าค้างไว้ เติมกำลังเข้าไป ยกหน้าค้างไว้ เติมกำลังเข้าไปอีก ปึ๊บ โอเค hover state ละ นิ่งๆ โอเค ยกค่อยๆลดระดับลง ปึ๊บ อ่า โอเค คุณเห็นว่าผมทำดูง่ายนะครับ แต่อย่าลืมนะว่าผมเล่นมานานแล้วนะครับ เล่นซิมคอปเตอร์มานานนะครับ ซิมเครื่องบินพวกคอปเตอร์มานาน ชั่วโมงบินมันเยอะกว่า มันก็เลย อ่าทำได้ไวนะครับ จะทำทำไปด้วยความรู้สึก แต่ว่าคนที่ยังไม่ชินเนี่ย ค่อยๆขยับนะครับ หลักๆคือ ตัว stick เนี่ย มันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะครับ น่าจะได้ แต่ว่าตัว collective นะครับ อย่าขยับเยอะนะครับ ในชีนุกขยับแค่ทีละนิดทีละนิดพอนะครับ คอมพิวเตอร์ในฮอจะจัดการให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่ากำลังมันเยอะนะครับ ยิ่งขยับไปขยับเยอะ มันจะ เลยนะ มันจะให้กำลังที่เยอะมากเกินไปแทน อ่ะ เอาใหม่ เล่นไปข้างหน้า เออความเร็วได้ละ อ่ะ อ่ะ หยุดพอ ยกหน้าขึ้น ลด collective ลง ค่อยเติม collective เข้าไป ยกหน้าค้างไว้ ยกหน้าค้างไว้ เติมนิด ยกหน้าค้างไว้ เติมอีกนิดนึง ยกค้างไว้ เติมอีกนิดนึง ค้างไว้ ค้างไว้ เติมอีกนิดนึง เติมอีก โอเค พอ ลดกำลังลงหน่อยนึง กำลังระดับลงลดระดับลงเติมกำลังเข้าไปหน่อยนึงลดระดับลง แล้วจุดนิ่งจอด โอเคครับ ก็จบกันไปกับคลิปแนะนำการ Taxi Take Off นะครับเอ่อ Hovering นะครับ Control Hall แล้วก็ Landing ของ Chinook นะครับ เน้นย้ำนะครับว่า หนึ่ง นะครับ Corrective พอเราไม่ต้องขยับเยอะนะครับ ขยับแค่ทีนิดทีนิดพอนะครับ ค่อยๆปรับตามอาการ อ่าปรับตามอาการก็จริงแต่ว่าอย่าขยับเยอะนะ <laughs> อย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าคุณขยับเยอะขยับไวนะครับ Chinook กำลังเครื่องมันสูง มันจะปลิวนะครับถ้าคุณลดลงมาเขาเขาถีบเร็วฮอก็จะหล่นปึ๊กลงมาเลย ถ้าเติมกำลังเยอะนะครับแม้กระทั่งไวกันไปนิดหน่อยหนึ่งเนี้ยฮอก็จะลอยบุ๊บไปเลย เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเรื่อง stick การ control stick เนี่ย ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรหลายคนนะครับ ก็เหมือนขับฮอปกตินะครับ ส่วนเรื่อง trim นะครับฮอลำนี้ trim ไม่ใช่การกดกดครั้งเดียวแล้วมันล็อกนะครับ เป็นการดัน stick เอ่อเหมือนเครื่องบินปกติเลย นั้น ถ้าให้ดียังไงก็เซตปุ่ม reset trim ไว้ด้วยนะครับจะช่วยคุณได้เยอะมากเลย โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับแล้วเจอคลิปไปนะครับ